เจ้าสาวรบกวนคุณคิดสักนิดหนึ่งนะจะได้ไหม
ผีจริงด้วย
บ้าตาต่ำจริงเลย มองคนสวยอย่างฉันผีได้ยังไง
ช่างเขาสิไว้ทศ ถ้าเขาอยากไป ก็คืออยากไป ฝน นี่ผีหรือฝนน่ะ
คุณเนี่ยผีขึ้นสมองจริงเลย
ไม่ไปกับเพื่อนคุณเหรอ
คุณอยากให้ฉันไปเหรอ
เปล่า ก็ ก็ทำไมผมต้องเสียคนใช้ไปฟรีอ่ะ
นี่คุณเห็นฉันเป็นคนใช้เหรอ
ก็คุณสัญญากับผมเองไม่ใช่เหรอว่าคุณจะอยู่รับใช้ผม แต่ถ้าคุณอยากจะไป ผมก็บอกแล้วไงว่าผมให้คุณไป แล้วทำไมไม่ไปอ่ะ
ก็ ฉัน ฉันเป็นคนรักษาสัญญาและฉันก็ไม่อยากเสียคำพูดเพราะฉะนั้นฉันจะอยู่รับใช้คุณต่อสามเดือน
ก็ดี นี่ กินข้าวหรือยัง
ยังอ่ะ
งั้นผมขอรักษาสัญญาบ้างนะ วันนี้เงินเดือนผมออก ผมจะพาคุณไปหาของอร่อยๆกิน แทนบะหมี่สำเร็จรูป
ขอบคุณค่ะ
โหคุณ แต่ฝนมันตกหนักแล้วอะ
ฉันชื่อฝนฉันไม่กลัวฝนหรอก
งั้นลุยฝนไปเลยนะ
ก็ไปสิ
วันนี้ถ้าอยากกินอะไรนะสั่งได้เลยเต็มที่
จริงนะ
อ่ะจริงดิอยากกินอะไรสั่งเลยเอ้า
เฮ้ยงั้นฉันสั่งเลยนะ
น้องครับ
โอ้ยเอาอะไรดีอ่ะน่ากินไปหมดเลย
จะรับอะไรดี
แกงส้มชะอมกุ้ง
ครับจดเลยครับ
ผัดผักบุ้งไฟแดง
อืม
หอยแครงทรงเครื่อง ต้มเครื่องในไก่
อืมอืม
เจียวไข่มันปูหูฉลามรวมมิตร ผัดพริกเป่าฮื้อ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอไอสองอะไรอย่าเพิ่งจดนะ ไม่ได้จด นี่คุณ
หืม
ไอหูฉลามกับเป่าฮื้อเนี่ย ผมไม่ไหวนะ
<laughs> คุณก็แล้วไอ้หูฉลามรวมมิตรกับผัดพริกเป่าฮื้อมันมีที่ไหนอะ
อ้าว คุณจะอ่านมาทำไมอ่ะ
โอ้ยก็ฉันล้อคุณเล่นนี่คุณใครมันจะไปกินเยอะขนาดนั้นฉันไม่ใช่ชูชกนะ เออขอเป็นยำปลากระป๋องกับผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ
นะครับ
อืม
แค่นี้เหรอครับ
แค่นี้ค่ะ
แล้วจะอิ่มเหรอครับ
โหยอิ่มสิ
โอ้ยไม่อิ่มหรอกมาเนี่ยผมบอกแล้ววันนี้เงินเดือนออกรวยมาก อีกสักสองอย่างแล้วกันนะครับ เออเอา นี่ดีกว่า ไข่เจียวหมูสับ พิเศษเลย แล้วก็อีกสักอย่างหนึ่งเอาอะไรดีครับ
อืมเอาอะไรก็ได้ค่ะเพราะว่าฉันกินได้หมด
งั้นก็ขอเป็นแกงจืดเต้าหู้ไข่โอเคไหมครับ
โอเค
โอเคโอเคครับ
เท่านี้นะครับ
เท่านี้ครับ
อืม
วันนี้นะครับ กินให้พุงแตกไปเลย
โอ้โห เย้ วันนี้นี่ใจดีจริงๆเลยนะ
เอา
เคยดูนะฉันจะกินให้พุงกลางเลย
จะคอยดู อืมนี่ คุณออกมาได้ยังไงอ่ะ
ก็แอบออกมาไง
แล้วไม่มีใครเห็นคุณเหรอ
อืมไม่มีหรอก ฝนเหมือนทำท่าจะตกอ่ะพวกเขาก็เลยยุ่งกับการหนีฝนกัน
อืม
แล้วอีกอย่างพอไม่มีคุณเขาก็เลยไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้สังเกตฉันมั้ง
โทษผมซะงั้น
อืม ก็มันจริงเนี่ย คุณน่ะแฟนคลับเยอะ ใครๆเขาก็อยากจะมาดูเมียผีของคุณทั้งนั้นน่ะ นี่คุณทศ ไหนๆฉันก็แอบออกมาได้แล้วอ่ะ คุณช่วยพาฉันไปที่บ้านร้างทีนะ นะ นะ
<laughs> อยากพาไปจริงๆนะ <laughs> แต่ ผมกลัวจริงๆนะ
ถ้าคุณไม่พาฉันไปเนี่ย ฉันก็คงจะไปที่บ้านร้างหลังนั้นไม่ถูกแน่ๆ เพราะฉันไม่รู้จักทางในกรุงเทพเลยอ่ะ พี่ฟ้า
ตลอดเวลาที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ย ห้ามผีมาหลอกผมนะครับ
ผีไม่มีจริงในโลกหรอกเว้ย